บทที่สิบเอ็ดมาถึงเมืองชิงอัน ขณะที่เขาพูดกูหยุนเคอเลียมฝีปากของเธอราวกับว่ายังมีรสหวานที่ค้างอยู่ในคอแล้วกลืนน้ำลาย กูหยุนตงไม่คาดคิดว่าเธอยังจำได้เพราะตอนนั้นเธออยู่ในอาการง่วงและคิดว่าเธอจะจำไม่ได้ เธอต้องหาข้อแก้ตัวให้ได้ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดเด็กสาวก็พูดขึ้นอย่างเชื่อฟังว่าพี่ชาย เมื่อคืนข้าฝันว่ากินอาหารอร่อยๆข้าไม่ได้ฝันถึงอาหาร ดังนั้นเมื่อคุณฝันถึงน้ำหวานในคืนนี้คุณช่วยแบ่งปันกับข้าได้ไหมข้าอยากเข้าไปในฝันของคุณด้วยกูหยุนซูพูดขณะเขาจับมือเล็กๆของเธอและขอร้องอย่างจริงใจ กูหยุนเคอรี่พยักหน้าเอาล่ะมาดื่มด้วยกัน นางหยางที่อยู่ข้างๆเช็ดน้ำลายฉันก็อยากดื่มเหมือนกันเอาล่ะแม่กับพี่สาวมาดื่มด้วยกันสิมันอร่อยจริงๆดวงตาของเด็กสาวโค้งเป็นดวงจันทร์ครึ่งดวงข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกินสองมื้อนี้ได้ดีขึ้นข้ามีพลังมากขึ้นเมื่อวานนี้จะดีกว่าถ้าเจ้าฝันถึงเนื้อสัตว์ กูหยุนตงอึ้งคุณกล้าคิดจริงๆเธอลูบหน้าผากแล้วลุกขึ้นนั่งกูหยุนซูผู้ซึ่งได้ยินการเคลื่อนไหวเดินไปทันทีพี่ใหญ่ท่านตื่นแล้วหรือ เช้าแล้วหรือ ขอครับ กูหยุนตงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเกือบเก้าโมงแล้วไม่แปลกใจเลยที่เขาจะรู้สึกร้อนแม้ว่าจะห่มผ้านวมบางๆก็ตาม พี่สาวทำไมเราถึงมีแพนเค้กกับซาลาเปาข้ากินไปเมื่อกี้มันอร่อยมาก คนข้างบ้านให้ฉันเมื่อคืนนี้ฉันช่วยพวกเขานิดหน่อยและเราก็ขอบคุณกันละกันกูหยุนตงเช็ดหน้าและบอกให้พวกเขาเก็บของพวกเขาควรจะไปได้แล้ว ช่วงนี้อากาศร้อนไปหน่อยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะไม่มีใครมาเฝ้าดูตอนกลางคืน ดังนั้นเธอจึงได้แต่เฝ้าคนเดียวจากนั้นเธอก็จะกลับไปนอนเมื่อนางหยางตื่นขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงมีเวลาเดินทางน้อยลง กูหยุนตงพบกระเป๋าเป้สะพายหลังขนาดเล็กอีกใบที่ลานบ้านเขาแบกมันไว้บนหลังใส่ถุงข้าวและซาลาเปาเปาลงไปแล้วเอาผ้านวมคลุมไว้อันที่จริงมันถูกวางไว้ในอวกาศและเธอจะเอาไปออกมาเมื่อต้องการมัน ด้วยวิธีนี้อันตรายอาจน้อยลง เธอยังคงใส่กูหยุนเคอไว้ในกระเป๋าเป้ที่ด้านหลังของเธอตามแนวคิดในการดูแลของกูหยุนตงกระดูกของกูหยุนซูยังไม่เติบโตเขาอายุยังน้อยและเขาไม่เหมาะสำหรับการเดินทางระยะยาว หลังจากผ่านไปสองสามวันเธอก็ฟื้นกลับมาแข็งแรงแต่เขาไม่สามารถแบกน้องสาวไว้บนหลังได้ตลอดและขอให้นางหยางแบกเธอเป็นพักๆครอบครัวสี่คนออกเดินทางอีกครั้งอาจเพราะได้กินอาหารใบหน้าของพวกเขาก็ไม่เทาเหมือนเมื่อวานอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งกูหยุนซูความสิ้นหวังที่ดูเหมือนจะถูกบดขยี้เมื่อวานนี้ไม่พบอีกต่อไป พวกเขาเดินช้ามากพักผ่อนเป็นพักๆและไม่กลัวเพราะมีอาหารในมือ กูหยุนตงกำลังค้นหาสถานที่ที่มีคนเบาบางเพราะทั้งสี่คนโดนโจมตีได้ง่ายเกินไปและบรรดาผู้ที่พบพวกเขาก็มองพวกเขาด้วยความละโมบ กูหยุนตงถือกริดไว้ในมือและกริดนั้นพร้อมดื่มเลือดใครก็ตามที่กล้าเข้าใกล้เธอจะส่งรอยยิ้มที่โหดร้ายและกระหายเลือดให้กับพวกเขาทำให้คนโตแล้วหลายคนกลัวและวิ่งหนีไป มีคนที่ไม่กลัวความตายแต่กู่หยุนตงนั้นไร้ความปราณี หลังจากเดินไปมาแบบนี้สองสามวันก็แน่ใจว่าจะไม่ถูกขโมย บางครั้งพวกเขาอาศัยอยู่ในป่าดังนั้นกู่หยุนตงจะระมัดระวังมาก หลังจากผ่านไปหลายครั้งกู่หยุนซูพบว่าพี่ใหญ่คอยเฝ้าระวังทุกคืนและไม่กล้านอนเขารู้สึกเป็นทุกข์และอึดอัดและยืนยันที่จะแลกเปลี่ยนกับเธอ กู่หยุนตงปฏิเสธอย่างหนักแน่นและไร้ความปราณีเธอไม่สบายใจที่จะปล่อยให้เด็กเล็กๆเฝ้าตอนกลางคืนอาการง่วงนอนของเด็กอยู่เหนือการควบคุมและเขาจะหลับไปหลังจากเฝ้าได้ไม่นาน ฉันยอมเดินทางช้าดีกว่าเสี่ยงเพราะชีวิตนี้มีเพียงหนึ่งเดียว หลังจากเดินทางช้าๆอีกหนึ่งเดือนต่อมา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเมืองชิงอันบทที่สิบสองพ่อกู่ กู่ต้าเจียง ในที่สุดฉันก็สามารถพักได้ กู่หยุนตงมองไปที่ประตูเมืองสูงและปัดผมยุ่งบนหน้าผาก ตอนนี้เธอดูน่าอายมากผมรุงรังถ้าดูใกล้ๆจะแยกไม่ออกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อย่างไรก็ตามด้วยวิธีนี้ทำให้เธอสามารถซ่อนผิวสีเหลืองผอมของเธอซึ่งแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง พี่ใหญ่พ่อจะอยู่ที่นั่นไหม กู่หยุนซูยืนถัดจากเธอและถามด้วยเสียงต่ำจับมือเธอไว้แน่น กู่หยุนตงเริ่มคุ้นเคยกับสัมผัสของเขามากขึ้นเรื่อยๆและดูเหมือนว่ามือเล็กๆนุ่มๆที่จับพวกเขาจะไม่แตกมากเหมือนเมื่อก่อนในเวลานี้เธอมองไปที่กำแพงเมืองอย่างสงบและพูดว่า อาจจะ พ่อจะอยู่ที่นั่นแน่นอนฉันรู้ กู่หยุนซูกำมือแน่นและพูดอย่างหนักแน่นว่าเขานัดหมายกับเราแล้วและเขาจะไม่ผิดสัญญา กู่หยุนตงมองไปที่หัวโตของเขาแม้ว่าอาหารของเดือนนี้จะดีขึ้นเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้วในโลกที่ทุกคนผอมบางและเจ้าตัวน้อยมักจะกังวลเกี่ยวกับการได้รับอาหารอยู่เสมอด้วยกลัวอาหารหมดเขาจึงกินน้อยมากและยังดูเหมือนหัวโตและตัวเล็ก เมื่อเห็นริมฝีปากที่ถูกเม้มของชาวกู่หยุนตงก็ทนไม่ได้ที่จะเทน้ำเย็นใส่เขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้กู่ต้าเจียงพ่อของเขาเป็นคนที่มองการไกลอย่างแท้จริง ตั้งแต่วันที่เธอเริ่มหลบหนีจากความอดอยากเขาได้วาดแผนที่เส้นทางที่เป็นไปได้ระหว่างทางและบอกเด็กหลายคนทีละคนไม่ว่าจะเป็นเธอกูหยุนเคอที่มีอายุเพียงสามขวบหรือแม้แต่นางหยางที่ได้แต่บอกข้าไม่เข้าใจอะไรเลยเขาสอนเธอซ้ำๆโดยคิดว่าตราบเท่าที่พวกเขาจำได้เพียงเล็กน้อยพวกเขาอาจจะใช้มันได้ เมื่อภรรยาและลูกกระจัดกระจายไปตามทางที่จะหลบหนีและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะได้พบกัน ในเวลานั้นพวกเขาจะรวมกันและรอในเมืองอันชิงและพวกเขาจะพบกันเสมอ การเดาของเขาเป็นจริงแต่คนที่อยู่คนเดียวกลับเป็นตัวเขาเอง ในความเห็นของกู่หยุนตงกู่ต้าเจียงมีแนวโน้มจะทุกข์ยากแต่อีกสามคนมีความหวังสูง โดยคิดว่าพ่อสามีผู้มีอำนาจทุกอย่างจะหนีไปได้อย่างปลอดภัย กู่หยุนตงรู้สึกว่าเป็นการดีที่จะมีสิ่งยึดมั่นในความหวัง น่าเสียดายที่ตอนนี้การสื่อสารและการคมนาคมไม่สะดวกและเป็นการยากที่จะรวมตัวกันเป็นครอบครัว มามาถามว่าจะเข้าเมืองยังไงประตูเมืองถูกปิดแต่มีผู้คนจำนวนมากอยู่นอกประตูเมืองบางคนถึงกับกางเต็นท์หรืออาศัยอยู่ในกระท่อมมุงจากข้างนอก แต่เกือบทุกคนก็มีใบหน้าซีดและร่างกายของพวกเขาก็สั่นสะท้าน กู่หยุนตงจับมือน้องชายของเขาขณะที่นางหยางเดินตามหลังโดยมีกู่หยุนเคออยู่บนหลังของเธอทั้งสี่ก้าวไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวและในที่สุดก็หยุดอยู่ต่อหน้าชายชราที่ดูแก่กว่าเล็กน้อยและมีใบหน้าที่ใจดี มือของชายชราสั่นเทาเขานั่งลงกับพื้นมองไปทางประตูเมืองแล้วถอนหายใจ ท่านลุงข้าอยากจะถามว่าประตูนี้จะเปิดเมื่อใดและข้าจะเข้าเมืองได้อย่างไร ลุงหันศีรษะไปมองเธอจากนั้นมองดูผู้คนรอบๆตัวเขาทีละคนดวงตาที่ขุ่นมัวของเขาฉายแววประหลาดใจจากนั้นเขาก็ส่ายหัวและถอนหายใจเข้าเมืองไหนประตูเมืองนี้เข้าไม่ได้ไม่อนุญาตให้คนเข้าเมืองงอมีคนใจดีออกไปทำโจ๊กเมื่อสองสามวันก่อนและพวกเขาหยุดเมื่อวานนี้และประตูเมืองไม่เคยเปิดอีกเลยคุณต้องการเข้าเมืองไหมเขาโบกมือไม่มีทางไม่มีทาง กู่หยุนตงขมวดคิ้วเล็กน้อย ขอบคุณ เธอมองดูฝูงชนและรู้สึกว่าเขาแทบไม่มีความหวังที่จะเข้าไปในเมือง พี่ใหญ่พี่ใหญ่กู่หยุนซูซึ่งอยู่ข้างๆเธอทันใดนั้นก็ดึงแขนเสื้อของเธอชี้ไปในทิศทางเดียวแล้วพูดว่า ท่านพี่ดูนั่นบทที่สิบสามวาดมีด กู่หยุนตงมองไปทางนิ้วของเขาและเห็นคนที่คุ้นเคย หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วฉันพบตัวตนของคนเหล่านี้จากความทรงจำของฉันตระกูลกู่ ชายชรากู่มีลูกชายสี่คนและลูกสาวสองคนในบรรดาพวกเขาพ่อของเขากูต้าเจียงและกูต้ากูเกิดจากภรรยาคนแรกและลุงคนที่สองลุงที่สามหน้าที่สี่และกูเสี่ยวกูเกิดจากนางโจ ป้ากูแต่งงานเมืองถัดไปก่อนที่จะหนีจากความอดอยากกูต้าเจียงไปหาพวกเขาและบอกให้พวกเขาไปด้วยกันเพียงแต่ว่าป้ากูไม่สามารถปล่อยลูกสาวคนโตที่แต่งงานแล้วไปได้และมีแผนจะอยู่กับลูกสาวคนโตและลูกเขย กูเสี่ยวกูแต่งงานในเมืองครอบครัวของสามีของเธอมีฐานะดีมีร้านค้าเล็กๆในเมืองเพื่อหาเลี้ยงชีพและครอบครัวมีรถเข็นลาด้วยเงื่อนไขดังกล่าวเธอจึงลังเลที่จะอยู่กับคนที่เดินด้วยขาเหมือนพ่อแม่ของเธอ จะทำอย่างไรถ้าพวกเขาต้องการรถเข็นลาของเธอบนถนนถ้าพวกเขาไม่มีอาหารกินล่ะจะยอมเสียเงินเหรอ สำหรับน้ากูเขาอายุเพียงสิบแปดปีในปีนี้และเขายังไม่ได้แต่งงานและเมื่อเขาเกิดเนื่องจากขนาดของเขาและอายุของนางโจเขาเกือบจะคลอดยากและเธอมีลูกแท้ๆสองคนก่อนหน้าเขา ดังนั้นนางโจจึงไม่รักเขา ตรงกันข้ามท่านพ่อกูต้าเจียงกับป้ากูซึ่งโตแล้วและดูแลเขาดังนั้นน้ากูจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับกูต้าเจียงและพวกเขา ท่านพ่อกูต้าเจียงหายตัวไประหว่างทางเพื่อหลบหนี ดังนั้นน้ากูจึงรับหน้าที่ดูแลครอบครัวของเขาเองด้วยเหตุนี้ทำให้นางโจไม่พอใจมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาอดตายนางโจจงใจใช้โอกาสนี้ขับไล่ครอบครัวของเขาออกไป ดังนั้นจึงมีเพียงลุงคนที่สองและครอบครัวของลุงคนที่สามอยู่ในที่เกิดเหตุและเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเมื่อน้าสี่กลับมา แต่กู่หยุนตงไม่สามารถสนใจมากเกินไปเขายังต้องดูแลนางหยางและน้องชายของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้พลังงานมากเกินไปที่จะคิดเรื่องอื่น เป็นเพียงว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับกู่เสี่ยวกู่ที่ประตูเมืองแต่ไม่เห็นครอบครัวกู่ ชื่อของเธอคือกู่ชิวอยู่เธออาจรู้สึกว่าถูกจ้องมองมากเกินไปและหันหัวของเธอเพื่อดูพวกเขาตอนนี้แค่มองแวบเดียวเธอก็ขมวดคิ้ว ทันใดนั้นเขาก็กลอกตาและมองไปรอบๆบางทีเธออาจไม่เห็นชายชรากู่และคนอื่นๆเธอจึงรีบหันศีรษะโดยแสร้งทำเป็นว่าเธอไม่รู้จักพวกเขา กู่หยุนตงตะคอกในใจเล็กน้อยข้าไม่ต้องการยอมรับเธอเช่นกัน เธอยังคงคิดว่าจะเข้าไปเมืองนี้ได้อย่างไร ในไม่ช้าเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามายืนอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและพูดอย่างเย่อหยิ่งแม่ของฉันบอกว่าไปเร็วๆไม่ต้องมาเสนอหน้าที่นี่ผีเล่ร่อนอย่างพวกแกไม่มีทางที่พวกเขาจะเข้าเมืองได้ ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของกู่เสี่ยวกู่อายุเจ็ดขวบในปีนี้เพราะเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเธอมีความรู้สึกที่เหนือกว่าคนอื่นตั้งแต่ยังเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าครอบครัวของเขาทุกครั้งที่ฉันไปที่บ้านกู่เธอมองพวกเขาด้วยความรังเกียจ เธอกลอกตาและมองไปที่กู่หยุนตงและพูดในที่สุดแต่ถ้าเจ้าขอร้องข้าข้าจะรับเจ้าคนเดียวแต่เจ้าต้องติดตามข้าในฐานะคนรับใช้นำชาและน้ำมาให้ข้าและจากนี้ไปปรนนิบัติข้าอย่างดีในอนาคต ดังนั้นข้าสามารถให้ขนมปังหนาครึ่งก้อนแก่เจ้าได้ทุกวัน เห็นได้ชัดว่าคำพูดสุดท้ายถูกเพิ่มเข้ามาด้วยตัวเธอเองเธอต้องการมีคนรับใช้ส่วนตัวมานานแล้วระหว่างทางพบคนขายบุตรชายและบุตรสาวของเขาคนหนึ่งแต่พ่อแม่ของเธอบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะซื้อมันตอนนี้ดังนั้นเธอจะซื้อมันตอนที่เธออยู่ในเมือง กู่หยุนตงมองไปที่ท่าทางแห่งชัยชนะของเธอและหยิบมีดในแขนเสื้อออกมาอย่างเงียบๆบทที่สิบสี่อยากเลี้ยงหยุนตง เอาล่ะเจ้าพูดอีกทีสิข้าฟังไม่ชัดกู่หยุนตงถือมีดและมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม คนหลังมองที่มีดด้วยความสยดสยองใบหน้าของเธอซีดเผือดพร้อมกับร้องกรีดเธออดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเจ้า เจ้าจะทำอะไร ข้าไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องกลัวที่รักพูดอีกทีสิไม่ต้องกลัวข้าจะไม่ฟันเจ้า ก่อนที่เธอจะพูดจบอีกฝ่ายก็กลัวมากจนถอยหลังไปสองก้าวเดินไม่มั่นคงและเธอก็ทรุดตัวลงนั่งยองๆพร้อมกับเสียงครืด กู่หยุนตงก้าวไปหาเธอแต่แสงของมีดเข้าหาเธอเหมือนผีร้ายที่กำลังกางกรงเล็บของมันจู่ๆเด็กหญิงก็ร้องว้าวร้องให้รีบวิ่งหนีไปทั้งน้ำตาที่ไหลอาบหน้าขณะที่ร้องหาแม่ของเธอ กู่หยุนตงส่ายหัวเจ้ามีความกล้าเหมือนหนูทำไมเจ้าถึงหน้าใหญ่ขนาดนี้จะให้ข้าเป็นคนใช้ของเจ้า พี่ใหญ่เราควรทำอย่างไรดีกู่หยุนซูพูดด้วยความกังวล เจ้าหมายความว่าอย่างไร ฟู่หลานจือจะฟ้องป้าน้อยและป้าน้อยเป็นผู้อาวุโสของเรา กู่หยุนตงเลิกคิ้วเอื้อมมือไปตบไหล่เล็กน้อยแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมเจ้าปฏิบัติต่อเธอเหมือนผู้อาวุโสเธอปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนหลานชายไหมพ่อเคยสอนไว้ว่าตอบแทนความผิดด้วยคุณธรรมตอบแทนคุณธรรมด้วยคุณธรรมอย่างไรคนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไรเราจะปฏิบัติต่อเธออย่างนั้นหยุนชูจำไว้เราไม่ริเริ่มที่จะยั่วยุผู้อื่นแต่คนอื่นๆที่กล้าที่จะเข้ามาข่มขู่พวกเราพวกเราจะยืนหยัดอยู่เฉยๆโดยไม่ตอบโต้ไม่ได้เข้าใจไหม กู่หยุนซูพยักหน้าด้วยความเข้าใจที่คลุมเครือแต่หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นดูไม่เหมือนผู้อาวุโสและฟู่หลานจือดูไม่ทำตัวเป็นเด็กรุ่นเยาว์กับพ่อแม่ของเราฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไร กู่หยุนตงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจจากนั้นได้ยินเขากำหมัดเล็กๆแล้วพูดว่าเมื่อเธอมาครั้งหน้า บา กู่หยุนตงกระตุกมุมปากและกระแอมเบาๆนี่บาหยาบคายเกินไปเราสามารถแก้ไขสิ่งต่างๆในลักษณะที่อ่อนโยนกว่านี้ได้ กู่หยุนซูกระพริบตามันอ่อนโยนยังไง ในขณะที่เขาพูดเขาเห็นกู่ชิวอยู่พาฟู่หลานจือมาอย่างโกรธจัดและก่อนที่เขาจะเข้าไปใกล้เขาก็เริ่มดุว่ากู่หยุนตง เจ้าโตแล้วแต่เจ้ากล้ารังแกบุตรสาวของข้าท่านย่าของเจ้าไม่อยู่ที่นี่ข้าจะสอนกฎแทนท่านย่าของเจ้าในวันนี้เพื่อให้เจ้าเข้าใจพื้นฐานของความกตัญญูที่มีต่อผู้อาวุโสของคุณและคุณจะไม่ทำให้ครอบครัวเสียหน้าในอนาคตมันถูกเผยแพร่ออกไปจะเป็นเรื่องตลก เมื่อกู่ชิวอยู่พูดอย่างนั้นเขาก็เอื้อมมือแล้วตบกู่หยุนตงโดยตรง อย่างไรก็ตามหลังจากที่มือพัดผ่านไปได้ครึ่งทางมือของเขาก็หยุดลงมองไปที่กริชที่วางอยู่ตรงกลางเขารู้สึกตัวสั่นทันทีและไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ กู่หยุนตงเจ้าเจ้า รู้ไหมว่าเลือดนี้เป็นของใครกู่หยุนตงยกกริชในมือขึ้นเมื่อวานเลือดเป็นสีแดงสดแต่วันนี้มันเปลี่ยนเป็นสีดำและกลิ่นเลือดไม่แรงเกินไปแต่ข้าไม่คิดว่าท่านตาบอดท่านควรยังดูออกเลยว่ามันคืออะไรใช่ไหม เจ้าอยากทำอะไร ข้าไม่อยากทำอะไรเลยข้าเจอสองคนเมื่อวานไม่ใช่แค่พยายามขโมยของของข้าแต่ยังพยายามขายน้องชายของข้าด้วยข้าเลยดึงกริชออกมาและเสียบไปที่คอของมันคนหนึ่งบทที่สิบห้าคุณนับเป็นอะไรอาอากู่ชิวอยู่ตะโกนมองไปที่กู่หยุนตงราวกับว่าไม่รู้จักเธอเธออ้าปากค้างเจ้าเจ้ามันบ้าฉันเป็นน้าของคุณ กู่หยุนตงเดินหาเธอทีละก้าวกริชก็เข้ามาใกล้มากขึ้นกู่ชิวอยู่รู้สึกได้ถึงกลิ่นเลือดบนกริช ดังนั้นเธอจึงรีบถอยหลังไปหลายก้าวจับมือลูกสาวของเธอแล้วบีบแน่นหัวใจของเธอเต้นเร็ว นี่คือประตูเมืองทุกคนกำลังเฝ้าดูอยู่ถ้าเจ้าลงมือฆ่าเจ้าจะไม่สามารถหลบหนีได้ข้าขอบอกเจ้าตราบใดที่เจ้าขอโทษหลานจือและหลานจือให้อภัยเจ้าเรื่องในวันนี้พวกเราถือว่าหายกัน กู่หยุนตงมองไปรอบๆและมีคนไม่กี่คนที่มองมาที่พวกเขาแต่พวกเขาทั้งหมดมึนงงดูสงสัยโดยไม่ขยับ เขารู้สึกว่ากู่ชิวอยู่ไร้เดียงสาเกินไปท่านอยากลองดูไหมหรือถามฟู่หลานจือว่าเจ้ากล้าที่จะขอให้ข้าขอโทษไหม ฟู่หลานจือสบกับดวงตาที่เย็นชาของเธอและหัวของเธอก็สั่นทันทีกู่ชิวอยู่อารมณ์เสียและต้องการก้าวไปข้างหน้าและตบกู่หยุนตงอย่างแรง แต่เธอไม่กล้าดวงตาของกู่หยุนตงน่ากลัวเกินไปในเวลานี้และในที่สุดเธอก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนข้าข้าไม่สนใจเจ้าจะมีชีวิตหรือตายอย่ามาขอร้องฉันเมื่อเจ้าต้องการเข้าเมืองเจ้าบ้าก็เหมือนแม่ของเจ้าหลานจือไปเถอะ ทั้งสองมาถึงอย่างเร่งรีบและสะดุดเมื่อพวกเขากลับไป จนกระทั่งเขาออกมาไกลกู่ชิวอยู่ก็ตะโกนดุพวกเขาว่ารอข้าก่อนเถอะไอ้เลวคิดว่าข้าจัดการพวกเจ้าไม่ได้จริงๆหรือข้าจะดูว่าเจ้าจะปกป้องพวกเขาได้นานแค่ไหนอย่าให้มีโอกาสนะข้าจะจัดการพวกเจ้าแน่นอนอย่าคิดว่าเจ้าจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าเป็นโสเภณีนอนกับผู้ชายมากี่คนแล้ว ในที่สุดฟู่หลานจือก็หยุดร้องไห้แม่ ทำไมมันไม่อยู่กับท่านปู่และคนอื่นๆมันต้องถูกไล่ออกกู่ชิวอยู่เยาะเย้ยเพราะเธอรู้จักพ่อแม่ของเธอดีเกินไปสมควร ร่างของทั้งสองค่อยๆหายไปกู่หยุนตงวางกริดและมองไปรอบๆฉันไม่รู้ว่าเลือดบนกริดของเขามีผลหรือไม่หรือว่าดวงตาของเขาเผยให้เห็นความชั่วร้ายในระยะสั้นมีไม่กี่คนที่กระตือรือร้นที่จะเข้าหาและพูดคุยกับเธอแต่พวกเขาทั้งหมดหยุดที่จุดนี้กู่ชิวอยู่มาที่นี่ยังคงมีผลกระทบบางอย่าง มันไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆชายชราที่เห็นตั้งแต่ต้นจนจบอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอีกครั้งแต่แบบนี้คุณไม่มีแม้แต่ญาติที่จะช่วยได้ที่นี่ ดังนั้นระวังตัวด้วยท่านลุงคิดว่าถ้าข้าขอโทษและขอความเมตตาพวกเขาจะช่วยเราได้หรือไม่กูหยุนตงยิ้มและไม่สนใจ ชายชราตกตะลึงไปครู่หนึ่งนั่นก็จริง กูหยุนตงทำให้น้าและลูกสาวสองคนกลัวและในที่สุดก็สงบลงและเริ่มเฝ้าดูผู้ลี้ภัยจำนวนมากนอกประตูเมือง มีผู้คนมากมายและถนนก็แออัดพวกเขาเดินช้าๆไปตามถนนและยืนอยู่ในที่ห่างไกลแต่ขากลับยังมีผู้ลี้ภัยจำนวนมากเดินทางมาที่นี่และหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย กู่หยุนตงมองไปรอบๆเล็กน้อยและเมื่อเขาเห็นผู้คนรวมตัวกันเป็นกลุ่มสองและสามคนไม่ไกลเขาก็ขมวดคิ้วอย่างหนัก มันไม่ดีมันแย่มาก